สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่องเราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัส โดยจะเป็นรอบคำทำนายช่วงเดือนกรกฎาคม 2563 นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก่อนอื่นก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนช่องเราต่อไป แล้วตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาคนวันพฤหัสเนี่ยในเดือนนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นกับตัวคุณนะ คุณจะตัดจบกับเรื่องราวปัญหาความขัดแย้งต่างๆอ่ะ เนี่ยจากเรื่องราวแย่ๆทางความรักแล้วก็เลิกเดินไปสู่อะไรใหม่ๆในชีวิต ที่คุณมองว่ามันดีกว่าเดิมอ่ะ แต่ถ้าหากจะมองเผื่อไปทางร้ายๆเนี่ย คุณอาจจะไปทำอะไรที่มันผิดพลาดแล้วก็ไม่ดีนะ แล้วมันส่งผลให้ความรักของคุณอ่ะเปลี่ยนแปลงไปสู่ความขัดแย้งก็ได้นะครับ ตัวอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ดูเขาก็มีสิ่งที่เขาคิดหวังอยู่ในใจนะ ที่จะได้เดินหน้าพัฒนาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเหมือนกันนะ ตัวเขาอาจจะได้รับข่าวสารจากทางไกล หรือมีการต้องเดินทางไกลเพื่อไปสู่เป้าหมายตรงนั้นก็ได้นะ หรือถ้าหากว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย ตอนนี้มันก็เป็นเรื่องรักระยะไกลอ่ะเขาเองก็พยายามติดต่อพูดคุย เพื่อรักษาความรักให้ดีต่อไปก็ได้อะแต่ปัญหาก็คือคุณไม่ได้มีความสุขกับความรักในตอนนี้สักเท่าไหร่นะสิ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยความรู้สึกหนักเหนื่อยใจ มีสิ่งที่คุณต้องพยายามทุ่มเทค่อนข้างเยอะมากอ่ะ อาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับภาระหน้าที่การงานที่ค่อนข้างหนักมากของพวกคุณก็ได้นะ พวกคุณอ่ะมีสถานการณ์ที่จะต้องเลือกตัดสินใจทำในบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญมากอ่ะ แม้ว่ามันจะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งอ่ะ แต่คุณก็ตั้งใจที่จะทำกับมันนะครับเนี่ย เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ตัวเองต้องการกันนะเพราะถึงแม้ว่าจะปล่อยให้ความรักมันเดินหน้าไปอย่างนี้ต่อไปโดยที่ไม่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรเลยอ่ะ พวกคุณก็ไม่มีความสุขในความรักอยู่ดีนะ ต้องเจอปัญหาความขัดแย้งตลอดอ่ะ ปัญหาของพวกคุณในตอนนี้ มันจะเป็นเรื่องการคิดระแวงสงสัยในตัวกันและกันนะครับ หรือเป็นการที่มองกันในด้านลบๆอ่ะ หาข้อเสียมาเผชิญหน้าใส่กันตลอด ไม่ค่อยมีการติดต่อพูดคุยหาทางออกในปัญหาต่างๆนะ รวมไปถึงการที่จะมีหนทางโอกาสใหม่ๆ ให้มองแล้วก็ได้ไปเริ่มต้นทำกับมันด้วยนะครับ แล้วให้จบเนี่ยเป็นการพูดถึงการลุกมาต่อสู้ตั้งรับกับปัญหาต่างๆนะ ตัวคุณจะไม่ยอมแพ้กับปัญหาที่มีในใจต่อไปอ่ะ ต้องการลุกมาต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆ ให้มันถึงที่สุดเลยอ่ะ เพื่อให้สถานการณ์ต่างๆ มันเดินหน้าไปอย่างที่ใจคุณต้องการนะครับ และนี่ก็เป็นแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรคุณอยู่นะครับ ในความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่สี่ดาบนะ ตัวเขาก็มีความรู้สึกอยากจะหยุดพักในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ แล้วเป็นไพ่หกเหรียญมันเป็นการที่เขาจะเริ่มปล่อยวางกับความรู้สึกทางความรักลงไปบ้างแล้วนะหากมีปัญหาความขัดแย้งกันมาเขาก็อยากจะให้อภัยกับเรื่องราวแย่ๆตรงนั้นนะหรือเขาอาจจะอยากต้องการให้คุณนะให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำก็ได้นะเนี่ยเป็นเรื่องของการให้และให้อภัยด้วย ไพ่10ไม้เท้าอ่ะเขาก็มองว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่หนักเหนื่อยกับใจตัวเองกันมากนะมีสิ่งที่ต้องพยายามฝ่าฟันทุ่มเทกันค่อนข้างเยอะก็เลยเริ่มเหนื่อยตรงนี้ไงอยากจะหยุดกับมันแล้วแล้วไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องราวความรักอะไรใหม่ๆที่หยิบยื่นเข้ามาสู่ตัวพวกคุณนะไม่คนใดคนหนึ่งอ่ะจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาเป็นตัวเลือกทางเลือกอ่ะเนี่ยแล้วการจะเดินหน้าไปทำอะไรกับความรักใหม่ๆเนี่ยเขาก็หวังถึงการให้อภัยกันตรงจุดนี้อ่ะหากคุณพบความรักใหม่ๆอ่ะเขาก็พร้อมจะให้อภัยคุณแล้วก็ให้คุณเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีตรงนั้นนะหรือถ้าหากว่าเป็นการที่เขาจะไปตรงจุดเนี้ยเขาก็หวังการให้อภัยจากตัวคุณเช่นกันนะ หรือถ้าหากว่ามันจะไม่มีความรักใหม่ๆเข้ามาเลยเนี่ยมันก็เป็นการที่เขาอยากจะหยุดพักกับเรื่องราวความขัดแย้งเดิมๆอ่ะแล้วก็ปล่อยวางกับปัญหาต่างๆอ่ะแล้วก็มาหยิบยื่นมอบความรักให้กันและกันตรงนี้นะนี่อาจจะเป็นทางที่เขาต้องการก็ได้ ทีนี้เรามาดูออราเคิลนะว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ก็พูดถึงการพูดคุยติดต่อกันนะตรงนี้จะเห็นได้ว่าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของการมองลบคิดร้ายกันไว้ก่อนนะแล้วก็ไม่ค่อยมาพูดคุยกันเลย ทางแก้เนี่ยไพ่ก็แนะนำให้คุณนะหันมาตกลงพูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆให้มันดีนะให้มันเคลียร์ชัดเจนไปเลยอะ แล้วทีเนี้ยความรักของคุณก็น่าจะเดินหน้าไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้นะก็ขออาจจะช่วยคุณผ่านกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้นะครับ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูก็จะนิ่งๆเหนื่อยๆไม่ค่อยมีอะไรที่มันเกิดขึ้นสำคัญมากนะทางความรักอ่ะอาจจะมีเข้ามาก็ได้อ่ะแต่คุณก็ไม่ตอบรับกับความรักครั้งนี้อ่ะ ไพ่อัศวินเหรียญเนี่ย มันจะเป็นความนิ่งเฉยชาไม่อยากจะเดินหน้าทำอะไรกับความรักเลยนะ แล้วก็ไพ่แปดดาบอ่ะมันราวกับว่าคนที่นิ่งคนเนี้ย เขาขังตัวเองอยู่กับปัญหาเก่าๆเดิมๆที่เขาไม่สามารถหลีกหนีหรือว่าลืมจากมันไปได้อ่ะหากมีความรักอะไรเข้ามาเนี่ยไพ่ห้าดาบเขาก็จะเดินหนีถอยห่างแยกตัวออกมานะ ไม่เปิดโอกาสให้ความรักครั้งนี้มันเข้าสู่ตัวเขาได้อะ แล้วก็เป็นไพ่เก้าถ้วยเขาก็จะมีความสุขสบายใจที่จะอยู่แบบนี้อยู่กับตัวเองคนเดียวไปก่อนนะครับ เนี่ยแล้วอีกคนหนึ่งที่ไม่สมหวังในความรักอ่ะเขาก็คงต้องยอมแพ้ถอยห่างจากไปนะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรคุณอยู่นะครับ ดูจากหน้าไพ่ของเขาแล้วเนี่ยตัวเขาเองก็เข้าใจในความคิดในจุดยืนของคุณอยู่นะ ไพ่เจ็ดเหรียญน่ะเขาก็แสดงออกถึงการรอได้รอถึงสถานการณ์ที่คุณจะมีความพร้อมกับความรักก่อนนะ หากคุณยังไม่อยากที่จะเดินหน้าความรักเขาก็จะไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้เหมือนกันนะครับ ไพ่หกถ้วยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่มันยังมีผลกับความรักของพวกคุณนะเขาก็มองตรงจุดนี้แล้วก็เข้าใจเป็นอย่างดีนะ แล้วก็ไพ่จัดเมนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเยียวยารักษาฟื้นฟูอ่ะ เขาก็อยากจะเข้ามาแก้ไขปรับเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดของคุณเนี่ยให้มันกลับมาดีขึ้นนะอยากจะช่วยให้คุณเนี่ย มีความสุขทางความรักที่ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งให้ได้อะ หรืออาจจะเป็นการที่เขาอ่ะรอคอยรอจังหวะที่คุณนะจะสามารถพลิกฟื้นตัวเองกลับมาดีขึ้นอีกครั้งก็ได้นะครับ เนี่ยเราก็เป็นไพ่เก้าเหรียญเขาก็จะอยู่รอกับคุณอย่างมีความสุขกับตัวเองไปก่อนเช่นกันนะสามารถอยู่คนเดียวเลยที่ไม่ต้องมีใครมาอยู่ข้างกายเขาอ่ะเขาก็รอคุณตรงจุดนี้เช่นกันนะ ดูเขาจะไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็รีบร้อนอะไรมากนะถ้าหากว่าอนาคตของพวกคุณเนี่ยมันจะแก้ไขแล้วก็กลับมาจูนกันติดได้ก็ถือว่าดีไปนะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ข่าวดีนะตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จริงจะเป็นยังไงนะครับแต่ไพ่มันก็บอกถึงแนวโน้มดีๆว่ามันจะมีใครบางคนเข้ามาหยิบยื่นมอบความรักให้กับตัวคุณแล้วนะก็เป็นการมาบอกด้วยว่าความรักที่เข้ามาตรงนี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ใช่กับตัวคุณจริงๆอะสามารถมอบความรักความรู้สึกดีๆกับตัวคุณได้อย่างมีความสุขตรงนี้นะ ดังนั้นถ้าหากว่าเจ้าชะตาบางคนอะอาจจะมีปัญหาเรื่องการติดกับปัญหาเก่าๆเดิมๆที่ทำให้ยังไม่อยากจะเดินหน้ากับความรักอะคุณก็ลองเปิดใจลองดูกับความรักครั้งนี้บ้างก็น่าจะไม่เสียหายครับลองพูดคุยคบหาดูใจกันก่อนนะถ้ามีความรักเข้ามาเนี่ย โอเคทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้างนะ หน้าไพ่คนมีคู่เนี่ยใบแรกก็เป็นไพ่เก้าดาบมาเลยนะมันจะมีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณต้องคิดมากว่าจะกังวลกับเรื่องความรักในตอนนี้อยู่ แล้วไพ่หกถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องอะไรเก่าๆเดิมๆที่คุณเคยประสบปัญหากันมาในชีวิตรักของพวกคุณนะเรื่องราวเหล่านั้นนะมันก็ย้อนกลับมาสู่พวกคุณให้มีปัญหากันตรงนี้นะครับเนี่ย หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องรักที่ต่างวัยกันก็ได้นะ เนี่ยหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของเด็กๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกคุณนะ ไอ้เรื่องราวตรงนี้มันก็อาจจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้คุณไม่สามารถลุกมาแก้ไขจัดการทำอะไรกับมันได้อย่างเต็มที่ เนี่ยคุณก็ยากนะที่จะเปลี่ยนแปลงทำอะไรกับมันนะเป็นไพ่แฮงแมนนะต้องแขวนตัวเองแล้วก็รอดูสถานการณ์ตรงนี้ไปก่อนนะแล้วก็มาคิดกังวลหาหนทางแก้ไขกับมันอยู่เนี่ย แล้วก็ไพ่ราชินีไม้เท้าอ่ะพวกคุณก็ยังมีความรักมีความมุ่งหวังทางความรักที่ดีกันอยู่นะ อยากจะทำหน้าที่ของคู่รักแล้วก็ดำเนินการทางความรักให้มันดีต่อไปเรื่อยๆอ่ะยังถือว่าไม่ยอมแพ้กับความรักนะเพียงแต่ว่าสถานการณ์ต่างๆอ่ะมันดูไม่เอื้ออำนวยให้คุณทำกับสิ่งเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่ไง ต้องอดทนกับบางสิ่งบางอย่างไปก่อนนะ หรืออีกแง่นึงก็คืออาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการงานภาระหน้าที่ต่างๆที่ต้องรับผิดชอบก็ได้นะที่มันส่งผลย้อนกลับมาสู่ตัวพวกคุณนะ ก็ต้องทำใจยอมทำกับตรงนี้ไปก่อนนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ จากความคิดของเขาเนี่ย10ดาบอะบ่งบอกว่าเขาเองก็ผิดหวังเสียใจกับสถานการณ์ปัญหาของคุณตอนนี้มากเลยนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจ้าชะตาแต่ละคนเนี่ยจะมีปัญหาอะไรที่รุนแรงขนาดไหนเนี่ยแต่ว่าเขาก็จะวางตัวท่าทีที่นิ่งเฉยอะไม่แสดงออกความรู้สึกออกมามากมายนะครับเนี่ยแล้วก็ไพ่คิงดาวอะเนี่ยเขาก็จะทำตัวหยุดนิ่งแข็งก้าวมึนตึงมากขึ้นนะเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเขานะครับ ดูเขาจะเริ่มมีความเอาจริงเอาจังกับการเดินหน้าใช้ชีวิตต่างๆอ่ะเหมือนกับที่ผ่านมามีปัญหาอะไรหรือว่าขัดแย้งอะไรกันเนี่ยเขาก็จะลอมชอมยอมอ่อนข้อกับปัญหาต่างๆอ่ะแต่ตอนนี้เขาเริ่มจะนิ่งเฉยกับปัญหาแล้วนะจากสิ่งแย่ๆกันนะมาเป็นไพ่หนึ่งดาบเนี่ยมันจะเป็นการตัดสินใจทำในบางอย่างแล้วนะเพื่อแก้ไขในปัญหาที่มีตรงนี้เนี่ยฟีลลิ่งจะประมาณว่ามีเรื่องแย่ๆมาช็อกกับตัวเขามากอ่ะจนเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนที่นิ่งขรึมมากขึ้นนะครับ ทั้งหมดอาจจะกลับกันก็ได้นะอาจจะเป็นการที่เขามองคุณเป็นอย่างนี้อยู่ก็ได้อะเริ่มทำตัวนิ่งเฉยมึนตึงใส่เขาก็ได้ทีนี้เรามาดู oracle กันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการลุกมาควบคุมแก้ไขจัดการนะ พวกคุณอ่ะก็คงจะเจอปัญหาอะไรแย่ๆเข้ามาสุมหัวกันเยอะมากอ่ะจากเมื่อก่อนอ่ะแล้วมันถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะที่เหมือนกับมันระเบิดออกมากันแล้วนะไม่อยากจะทนกับตรงจุดนี้ต่อไปอ่ะ ไพ่ก็เลยมาบอกให้คุณอ่ะถึงเวลาแล้วนะที่ต้องลุกมาจริงจังแก้ไขกับสิ่งเหล่านั้นได้แล้วนะ ที่ผ่านมาคุณก็คงจะเพิกเฉยวางเฉยกับสิ่งต่างๆมากเกินไปอ่ะ ปัญหาต่างๆมันก็ไม่รับการแก้ไขที่ดีไงเนี่ยไพ่บอกว่ามาถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงกลับมาแก้ไขมันแล้วนะ ยังไงก็ขอให้คุณพบเจอหนทางทางออกที่ดีทางความรักพบความสุขในชีวิตรักกันได้นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ